สวัสดีครับผมอ่าสวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้เรามาลองเล่น พี วี พี หนึ่งนะฮะ อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยวนอยู่ได้น่ารำคาญเว้ย โอ้โหแหลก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  อย่าเพิ่งฆ่ากูแป๊บหนึ่งกูแหลก โอ้โหมันกวนส้นตีนอะไอ้เหี้ย วิ่งวนวิ่งวนอ่ะอ่ะอ่ะกูให้ตีอ่ะอ่ะกูให้ตี วิ่งวนแม่งกวนส้นตีนอ่ะกูให้ตีเลยอ่ะไอสัตว์ ทนไม่ไหวครับผม เพราะว่ามันวิ่งวนแล้วมันกวนส้นตีนยังไงไม่รู้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันวิ่งวนวิ่งวนไปมาแม่งโคตรกวนอะ เหมือนฟิเหมือนมันวีวีทุย พี วี พี ไม่เป็นอะ รู้เลยคนนั้นมัน พี วี พี ไม่เป็นเว้ยเพราะว่ามัน วิ่งวนนั่นแหละเหมือนคน พี วี พี ไม่เป็นอะนะครับ คือเซิร์ฟแม่งคนเล่นน้อยมากเลยอะแล้วแถมอีกอย่างกูแหลกอะ โยซาโยซามามามาไอ้สัตว์อย่าวิ่งวนมึงอย่าวิ่งวนเฮ้ยเฮ้ยลองเนี่ยเนี่ยเนี่ย มึงวิ่งวนอีกแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย what the fuck เมื่อกี้คืออะไรตีไม่เข้า โอ้ยนี่โหดว่ะแม่งตีไม่เข้าเยโดฉายาอะไรวะ โอ้โหแล้วกูก็แหลกเหลือเกินแป๊บหนึ่งขอปรับอะไรตั้งอย่างว่ามันไส้แย่แล้ว ก็ไม่มีอะไรนะ แล้วมันแหลกเพราะอะไรวะอยากรู้เนี่ยตอนเนี้ย เวลาอัดแล้วมันแหลกมากมากมากเลยแหละ ก็อันนี้เป็น พี วี พี ครั้งแรกผมก็ยังไม่ได้เล่นเลย นะฮะเห็นเขาเล่นกันก็เลยลองมาอัดเล่นหน่อยนะฮะ สมควรแล้วนะฮะเพราะว่าไม่ได้เล่นเพราะว่าไม่ได้ พี วี พี มานานแล้วอะ ด่าอะไรวะเนี่ยเคยเล่น อย่าวิ่งวนนะเนี่ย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 มันปัญหาตรงนี้อะ อย่ามุมสองไม่เล่นมุมสองเพราะว่าเจอมุมสองมาหลายครั้งละเล่น พี วี พี เนี่ย โอ้ลี่เช็ด นิ้วไม่ถึง ขอเล่นแบบนี้นะ ไอหาดิกนี่มันยุ่งจริงๆมึงเนี่ยดิกลองใช้เป่ามึงดิ โอเคนะฮะก็ เออแหลกมากเลยครับผม โอ้เล่นเป้าไม่เป็นอะเล่นไงอะ เนี่ยไอ้เหี้ยมันแหลกมากพอเวลาตีนะมันเนี่ยมันจะหันมาเว้ยเนี่ยเนี่ยพอเวลาผมตีนะเนี่ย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 พอไม่ได้ พี วี พี มันก็หันมาเองอะ พอ พี วี พี นะมันก็หันเองอะผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะนะฮะ โอ้ไม่ได้เล่นนานแล้วอะ PVP อะ PVP กูไม่ได้เป็น นะฮะ แล้วมึงมาหาอะไรมึงดิกเลียตีนกูอยู่ได้ฮะนี่ ก็ทีแพ็กอะไรไม่รู้ผมลองเล่น นะฮะปรากฏว่าแม่งแหลกสัตว์โว้ย ไปไหนมึงไอ้เหี้ยกวนส้นตีนมึงกวนส้นตีนไอ้เหี้ยนั่นแล้วลอยสัตว์เอ้ย ตายไปดิไอ้เหี้ย เออ ตายไปดิ โอ้ชนะนิโด โอ้ไอ้เหี้ยแหลก โอเคนะฮะถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขอโทษด้วยผม ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนนะขอโทษกันด้วยครับผม เอ้าชิบหาย ชุดไม่ใส่ไอสัตว์ มึงฆ่ากูตายตายหาไปทีดิมุมสองกูรู้เลยเนี่ยมึงมองหน้าแบบเนี้ย มุมสอง คนแถวนี้โขกากมุมสองกันจริงเลยบอกเลยนะ ผมอยากเล่นมุมสองนะแต่ว่า ไม่อยากเล่นอ่ะมันโกงเกินอ่ะผมก็ไม่ชอบเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวหาว่าโกงกันนะฮะกากกากกากมุมสองอะไรประมาณนั้นไปนะฮะ เฮ้ยเชิดเชิด ไม่ได้เล่นนานละวันดี โอ้สู้กันนี่อืมมาเลยเอ้า เมื่อกี้เราตีเข้ามันเปล่าวะมุมสองมึงมองหน้าแบบนี้ มุมสองมุมสองอีดอกอืมมุมสองมึงอะมุมสองมึงอะตีรัวมาโคเดสัตว์ มุมสองค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดูแบบลักษณะแบบนี้กูก็รู้แล้วมุมสองไอ้เหี้ย อย่ากากมุมสองกันได้ไหมวะขอร้องอ่ะคนแถวนี้ไอ้เหี้ยอย่ากากมุมสอง ไอ้พวกบ้ามันก็ชอบแว้นกันจริง น่ารำคาญยิ่งหายเลยพวกบ้าแว้นกันเนี่ย บึ้นพ่อ สัตว์ ถ้ามีคำหยาบนะฮะก็ขอโทษกันด้วยผมคือเหมือนผมต้องด่า กับมุมสองก็เพิ่งมาเล่นนะไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าต้องหัวร้อนอยู่แล้วนะฮะถ้าเจอมุมสองก็ต้องหัวร้อนนะครับผม โอ้แม่งไอ้นี่ก็บังกูเอ้าไอ้นี่ก็ มึงทำมันเก่งมึงอะ <coughs> มึงทำมันเก่งเหรอไม่ใส่ชุดก่อนเนี่ยมึงทำมันเก่งเหรอ ใครวะ สวัสดี โอเคแล้วมันไปลุมอะไรกันตรงนู้นนะ โอเคผมก็ นะ ผมก็ขอลองเล่นมาอีกตาหนึ่งแล้วก็จบคลิปเลยนะครับ ให้ตัง ตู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  ตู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  มึงกดกันดิเอออย่างนี้ แหลกว่ะ ก็ขอไปลองฝึกเล่นหน่อยนะฮะ เพราะว่า PVP ไม่ค่อยเก่งครับผมมือใหม่ครับ ขอบอก ไปไกลส้นตีนกูแล้วไปไป เอาชนะเฉย อ่ะ ก็ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะ เจอเจอกันในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม เดี๋ยวใครวะ แป๊บหนึ่งใช่คนดังเปล่าวะ มิสเตอร์อะไรวะ เมื่อกี้เห็นชื่อมิสเตอร์ วี ไอ พี ด้วยไอ้เหี้ย ใครวะ วี ไอ พี อ๋อ อ๋อ ไอ้นี่ วี ไอ พี บ๊ายบายผม